โอ้ย สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเล่นเกมแมวนะ ก็เห็นว่าโหวตมันเยอะดีก็เลยมาเล่นหน่อยแล้วกัน ไม่ได้เล่นนาน โอ้โห นี่แล้วเราก็ส่งแมวไปนะ แค่นั้นแหละ ไม่รู้ทำไมโหวตมันเยอะ แต่ก็ไม่ได้สนุกเท่าไหร่นะ หวัดดีบักสติ๊กแมน พังเมือง พังเมืองไปเลย easy เกมนี้เล่นง่ายมากเลยนะเนี่ย เอาบอสมา โอ้โห ฮิปโป โอ้ ตีโคตรแรง แหม ตีแรงเกินไปแล้วนะ โอ้โห โอ้ย ตาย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  โอ้ ตายแล้ว เดี๋ยวเอาตัวซามูไรมาดีกว่า แมวพิเศษ นี่ เอาแมวพิเศษมา ฟันมาเลยเพื่อน ส่งกำลังเสริมไป อือหือ โอ้ทำไมมันมารัวจังโอ้ย มันข้ามมาแล้ว โอ้ยิงเลย แค่นั้นแหละ เอาแมวซามูไรตายไปแล้วหนึ่งตัว เอาจะตายไม่ได้นะเฮ้ย เอาจะตายแล้ว ลุยให้เต็มที่ เอา โอ้ อุ้ยตายแล้วอ่ะทำยังไงดีเนี่ย โอ้ย โอ้โห แพ้แน่เลย โจมตี เออ โอ้โห เกือบไม่รอด รอดได้ไงไม่รู้ โอ้ย จะตาย จะตายแล้ว จะตาย ไป โอ้ แพ้ แม่สุดยอดจริง งูบอกโอ้ แพ้ เอา ไอ้ข้างหลังก็ยังไม่ได้ทำอะไรอีกแล้ว เฮ้ย unlock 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 อะไรเนี่ย โคตรเยอะ โอเค รับของ โอ้ รับของ รับของอีกแล้ว รับของอีกแล้วเหรอ อะไรเด้งขึ้นมาอีก ว้าว อะไรวะเนี่ย แม่ epic เอา พูด epic แต่ได้แรง ตึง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  แม่ ยอดจริง ว่าแต่ทำไมมันยังใช้ไม่ได้วะ ไม่รู้ ออกแป๊บ มันมีบางอย่างผิดพลาด นี่ไงแหละ โจมตี ตึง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  อ๋อ โอเค เฮ้ย โอ้ย สนุกสนุก โอเค แล้วเราก็โจมตีไปเหมือนเดิม ออสเตรเลีย ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ ไม่รู้ มันเคยเห็นในการ์ตูนนะ ตัวเนี้ย แมวอย่างเยอะ ลุยเลยพวก
Yeah, boy.
ฆ่ามันเลย อะไรก็เกิดขึ้นได้ที่ออสเตรเลีย อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ โจมตีไปแล้วตอนนี้ โอเค ยอดเยี่ยมเหลือเกิน โอเค โอ้ยชนะชัวร์ ส่งแมวซามูไรไปหนึ่งตัว ถ้ามีแมวซามูไรมาโจมตีบ้านสัก100ตัวมันจะไม่พังไปเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เริ่มเลย สิงคโปร์ อุ้ย เอ้ยอันนี้เคยเห็น อันนี้เคยเห็น ในสิงคโปร์ โอ้ย12 นาทีแล้ว โอเคส่งแมวไปเยอะๆเลย โอ้ย ไอหมาก็เยอะเหมือนกัน แต่แมวแข็งแกร่งกว่าหมา ว้าว ยอด แม่ นี่มันสุดยอดเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ยยังไงก็ชนะ เนี่ย easy อยู่แล้วแหละ ยังไงก็ชนะ ชนะอยู่แล้วเลยขอบอก โอเค ว้าว easy noob เอามันไม่ตายสักที เอ้ย เมื่อไหร่จะตาย ตายเถอะ ขี้เกียจแล้วไม่ต้องส่งคนมายังไงก็ตายอยู่แล้ว แต่เมื่อไหร่จะตายนี่แหละ เอา โอ้บักขี้ก้างเยอะเหลือเกิน เฮ้ย พูดถึงขี้ก้าง เดี๋ยวไปเล่นเกมขี้ก้างบ้างดีกว่า เดี๋ยวค่อยโหลดมา ว้าว ทำไมมันเหมือนโหดขึ้นอะ โหดขึ้นเพราะสติ๊กแมน โจมตีเสร็จก็จบคลิปแล้ว ไม่อยากให้มันยาวเกินไป เดี๋ยวคนดูจะดูไม่จบ เอานี่แหละ ชนะแล้ว